โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ผู้นำทางการแพทย์และการดูแลสุขภาพระดับโลก เปิดตัวนวัตกรรม PhotonCountingCT เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้านการตรวจวินิจฉัยด้วยภาพฉายรังสีสู่การวินิจฉัยโรคที่แม่นยำ ในงาน Unlock the Future of Screening Diagnostics with PhotonCountingCT Technology ถือเป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์ครั้งสำคัญในการตรวจวินิจฉัยโรคระยะเริ่มต้น เสริมสร้างความปลอดภัยของผู้ป่วยและรักษาเฉพาะบุคคล ตอกย้ำความมุ่งมั่นของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในการส่งมอบความเป็นเลิศทางการแพทย์
เมื่อสักครู่ถ้าถ้าใครได้ฟังการบรรยายที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะจะเห็นอาจารย์ทุกท่านได้พูดถึงประโยชน์ที่เกิดที่จะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยอย่างมากนะครับ ถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยผมว่าอันที่หนึ่งเลยก็คือคุณภาพของการตรวจที่ที่ให้ความคมชัด มีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ผลการตรวจวินิจฉัยเนี่ย ลงถึงรายละเอียด แล้วก็ลงถึง ความผิดปกติที่เป็นสิ่งสำคัญของคนไข้ได้ได้ดีมากๆนะครับ อันถัดมาที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือปริมาณรังสีที่ลดลงนะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการตรวจ ของคนไข้โดยเฉพาะในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรังหรือเป็นโรคมะเร็งนะครับ ซึ่งต้องตรวจซ้ำตรวจติดตามอาการกันหลาย ๆ ครั้งเนี่ยครับก็จะทำให้ผู้ป่วยเองเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องเอ่อห่วงเรื่องปริมาณรังสีที่จะได้รับมากไปหรือเปล่านะครับ การ อันถัดมาคือเรื่องของ contrast ที่เราหรือสารทึบรังสีที่เราใช้ร่วมในการตรวจวินิจฉัยนะครับ ก็สามารถลดปริมาณลงไปได้ คนไข้ที่จะเป็นโรคโรคไต มีการทำงานที่ไม่ปกติ หรือว่าคนไข้ที่มีความเสี่ยงในการที่จะแพ้สารทึบรังสีเนี่ยก็จะได้รับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากเครื่องมือเครื่องมือ ซี ที สแกนตัวนี้แล้ว ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นเครื่องที่ดีที่สุดในปัจจุบันเป็น เป็นอนาคตของเครื่อง ซี ที ต่อไปแน่นอน อีกอันหนึ่งที่โรงพยาบาลเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ก็คือเรื่องการการจัดหาเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ซึ่งที่นี่อาจารย์พลกิจก็ได้พูดถึงไปนิดหนึ่งว่าเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะมาช่วยเสริมเครื่องมือที่ดีที่สุดอยู่แล้วเนี่ยให้สามารถทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพดียิ่งยิ่งที่สุดขึ้นไปอีกครับ เอ ไอ เนี่ยก็จะมาช่วยให้รังสีแพทย์เราเนี่ยสามารถทำงานได้รวดเร็วมีความถูกต้องแล้วก็ ก็ให้ผลการตรวจวินิจฉัยที่ ที่ดีที่สุดที่ ที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าโรงพยาบาลเนี่ยทุ่มเท เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆสำหรับเครื่องมือเนี่ยไม่เป็นมูลค่าไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ว่า คง ต้องบอกว่าคงเทียบไม่ได้กับสิ่งที่ จะเป็นประโยชน์กับคนไข้นะครับ คนไข้ก็ถ้าถ้าคนไข้เนี่ยหายป่วยจากโรคที่เป็นหรือว่า มีชีวิตที่สุขสบายขึ้นเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นความ เป็นความดีใจเป็นความหวังของของพวกเราทุกคนที่ที่อยากให้คนไข้ดีขึ้นครับ ซึ่งมูลค่าเนี่ยคงเทียบไม่ได้กับสิ่งใดๆที่เราลงทุนไปนะครับก็ก็ น่าจะเป็นประโยชน์ อย่างยิ่งโดยสูงสุดครับ
สิ่งสำคัญที่เราเห็นตอนอยู่ขนาดนี้เนี่ยคงเป็นความผิดปกติของโรคหลอดเลือดในสมอง นะครับ ผมเชื่อว่าอย่างที่ผมเรียนเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากเราเรียนรู้เกี่ยวกับ ซี ที โฟตอนเยอะๆเนี่ยเราคงจะมีข้อมูลมากขึ้นกว่านี้นะฮะ สำหรับผมเนี่ยการได้ข้อมูลที่ชัดเจนในแง่ของหลอดเลือดสมองช่วยผมวางแผนการรักษาได้อย่างรวดเร็วหลังจากด้วยการทำงานแล้วก็ลด ค่าใช้จ่ายบางอย่าง ซึ่งสมัยก่อนมันต้องใช้ สองสาม test เพื่อจะตอบคำถามเหล่านั้น ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยที่เรามี
สำหรับผู้ป่วยวิกฤตทางเดินหายใจนะครับ เราต้องการภาพหรือว่าการวินิจฉัยโรคที่ ชัดเจน แล้วก็ให้ความแม่นยำในการรักษามากที่สุดนะครับ ก็ขอยกตัวอย่างนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีคนไข้จากต่างประเทศนะครับ คือเขาทำ ซี ที สแกนมาแล้วเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นวัณโรคปอดแล้วก็ไอเป็นเลือดมาค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เราก็ผมก็ request ที่จะใช้เป็นตัวโฟตอนลงมาดูนะครับ ปรากฏว่าเราดูละไม่น่าใช่วัณโรคจากภาพที่ชัดขึ้นนะครับ การตัดสินใจ direction ในการรักษาเราก็เปลี่ยนไปเป็น test เพื่อดูแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าก็ positive ตามนั้นจริงๆ ก็ทำให้การแม่นการวินิจฉัยแม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็นำไปสู่การวินิจการให้ยานะครับที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เชื่อว่าในประเด็นเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้ผู้ป่วยวิกฤต หรือว่าคนไข้โรคปอดเนี่ยได้รับการวินิจฉัยได้เร็วและดีขึ้น เพราะฉะนั้น outcome ที่ออกมาก็น่าจะดีขึ้นครับ
ด้วยด้วย PhotonCountingCT นะคะจะทำให้การวินิจฉัยโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยแม่นยำมากขึ้นแน่นอนในโดยเฉพาะในคนที่จะเห็นได้ชัดก็คือคนที่มีหินปูนเยอะๆ มีแคลเซียมเยอะๆนะคะ หรือว่าเคยใส่ขดลวดมาแล้ว ในอดีตด้วยด้วยเทคโนโลยี ซี ที ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยข้อจำกัดตรงนี้ค่ะ รอยโรคบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะจะทำให้การแปลผลเนี่ยไม่ไม่แม่นยำเท่าไหร่นะคะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ไม่ควรนำคนไข้ไป ซี ที แต่ว่าด้วย PhotonCountingCT เนี่ยคุณภาพของภาพแล้วก็ความแม่นยำการลดการ artifact หรือว่าพวกข้อจำกัดต่างๆ เหล่านี้ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถเข้าถึง non-invasive test หรือว่า test ที่เข้าถึงการตรวจ วินิจฉัยโดยที่ไม่จำเป็นต้องสวนหัวใจเนี่ยได้มากขึ้นค่ะแล้วก็ทำนำไปสู่การ วินิจฉัยแล้วก็วางแผนการรักษาอย่างเหมาะสมสำหรับคนไข้แต่ละราย
ด้วยเทคโนโลยี photon counting อะครับแน่นอนที่สุดนะครับมีประโยชน์หลากหลายตามที่อาจารย์แต่ละท่านพูดมาแล้วนะครับ แต่ด้วยสังคมปัจจุบันเองแล้วก็ นโยบายหรือว่าทิศทางไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะครับ เรามุ่งเน้นของมุ่งเน้นเรื่องของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า preventive medicine approach นะครับผมเราก็พยายามที่จะ หาความเสี่ยงนะครับผมเพื่อจะป้องกันความเสี่ยงนะครับเราไปอีก step ละเราไม่ได้มุ่งเน้นแต่เรื่องของการรักษาโรคแต่อย่างเดียวหรือ เราไม่ได้มุ่งเน้นแต่เรื่องของการหาโรคแต่เราหาความเสี่ยงนะครับฉะนั้นแน่นอนสุดเมื่อเราค้นพบความเสี่ยงแล้วครับมันจะต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยี หรือว่านวัตกรรมที่ทันสมัย Photon Counting นะครับจะเป็นหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่มีบทบาทในการดูแลนะครับผมแล้วก็ประเมินความเสี่ยง ยกตัวอย่างง่ายๆเดี๋ยวเมื่อกี้อาจารย์มัสวีพูดแล้วนะครับไขมันโลหิตสูงเนี่ยครับผมก็จะทำให้มีหินปูนอาจจะเป็นหินปูนที่นิ่มๆหรือหินปูนที่แข็งๆที่เราเป็นแคลเซียมนะครับเกาะในเส้นเลือดตัว Photon Counting นะครับจะสามารถช่วยบอกได้นะครับผมแล้วก็บอกได้ด้วยความแม่นยำมากขึ้นด้วยปริมาณรังสีที่น้อยลง แล้วก็ปริมาณสารทึบแสงที่น้อยลงด้วยนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันปัจจุบันนะครับเรามีเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า artificial intelligence เข้ามามีบทบาทในการดูแลนะครับสุขภาพของผู้ป่วย หรือแม้กระทั่งบุคคลที่สุขภาพดี แต่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นไปครับผม